สวัสดีเพื่อน Summoners War นะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับกิจกรรมคว้าดาวระยิบระยับนะครับผมกิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 2 เดือน 4 2020 ถึงวันที่ 15 เดือน 4 2020 นะครับผมก็เหลือเวลาอีก 13 วันนั่นเอง ซึ่งกิจกรรมมีอะไรมั่งแล้วของรางวัลมีอะไรมั่งก็ไปดูกันนะ วันหนึ่งเราจะสามารถเก็บดาวได้ประมาณ 4 ดวงนะครับผมซึ่ง แต่ละดวงเราต้องทำอะไรมั่งนะก็จะเป็นเข้าเนื้อหาในเรื่องปัตตภีแล้วก็เขาวงกต15 ครั้งนั้นก็จะได้ 1 ดาว แล้วก็ เข้า dungeon ไคลอสนะ10 ครั้งได้อีก 1 ดาว แล้วก็ arena guild war 3ทาง 10 ครั้งก็ได้อีก 1 ดาว แล้วเข้า dungeon รอยแยกแล้วก็รอยแยก 1 โจมนะครับผม 10 ครั้งก็ได้อีก 1 ดาวก็รวมทั้งหมดเป็น 4 ดาวนะผมก็จะรีทุกๆ 4 ทุ่มนะแล้วก็ ของรางวัลนะเพื่อนๆเมื่อได้ 1 ดาวก็มารับเงินได้เลย 100,000 2 ดาวก็รับสายฟ้าไปเลย 100 แล้วก็ 3 ดาวเราก็จะได้เพชรถึง 30 นะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะรี ทุกๆ4 ทุ่มใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนของรางวัลเนี่ยนะแต่ละวันมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็รีทุก4 ทุ่มเหมือนกันตรงนี้ของรางวัลแล้วก็ มาโบนัสพิเศษนะผมมันเป็นการลงหลุมมิตินั่นเองนะลง 10 ครั้งก็จะได้ 1 ดาว 20 ได้อีก 1 ดาว ทุกๆ 10 ครั้งจะได้ 1 ดาวมาทั้งหมดก็จะได้ประมาณ 7 ดาวนะครับผมแล้วก็ มี summon monster 3 ดาวขึ้นไปนะ 10 ครั้งนะผมก็จะได้1ดาวตรงนี้ก็ 8 ดาวนะตรงโบนัสพิเศษตรงนี้ ก็มาช่วงกิจกรรมที่ 2 นะผมเมื่อเก็บดาวครบทุกๆกี่ดวงแล้วก็จะได้อะไรมั่งนะครับผมก็ 5 ดวงนะเราก็จะได้คูณ EXP 12 ชั่วโมงไปเลย แล้วก็ 10 ดวงก็ได้หินโบราณ 20 อัน แล้วก็ 15 ดวงนะได้หินมโน 50 นะครับผมแล้วก็ 20 ดวง ได้หินโบราณ 30 แล้วก็ 25 ดวงนะได้แลมบูมอน สีดาวิลแม็กให้มาเลย 1 ตัวแล้วก็ 30 ดวงนะได้เดลบูมอนมาเลยนะครับผม 1 ตัวเอาเดมอนเอาไปทำอะไรก็เอาไป up skill monster เรานั่นเองนะ ซึ่งทุกๆช่วงกิจกรรมนี้ก็จะรีทุกๆ 4 ทุ่มนะเพื่อนๆซึ่ง พวกนี้ใช่ไหมเมื่อลงเราก็จะได้แล้วแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาหรือว่ากิจกรรมใกล้หมดอย่างเงี้ยเพื่อนผมก็มีแนะนำ แบบว่าเร่งรัดนะเราก็กดเข้าไปปุ๊บเอาลง arena นะผมไม่ทันแล้วเหลืออีก5 นาทีจะไม่ทันแล้วทำยังไงดีเอ่ยโอ้โห งั้นเสียเวลาแย่เลยเดี๋ยวจะไม่ทันแล้วกิจกรรมก็ใกล้จะหมดทำยังไงก็เข้าแบบนี้นะผมแนะนำเลยนะผม เข้าไปปุ๊บ ปุ๊บหนึ่งเข้ามาแล้วก็กดปุ๊บยอมแพ้ครับผม ง่ายๆเลยนะไม่ยากนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำทำนะเพื่อนไม่ค่อยคุ้มหรอกครับผมแต่ว่า เราไม่มีเวลาหรือว่าลืมทำอย่างนี้นะดูนะเข้าดูกิจกรรมตรง arena ผมนะว่าขึ้นหรือเปล่านะเมื่อเรากดยอมแพ้นะ ลงมาดูเห็นไหมเพื่อนก็ได้1 ครั้งนะผมกดยอมแพ้ว่ามันไม่ได้บอกให้ชนะนะผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กับ กิจกรรมแล้วก็รายละเอียดกิจกรรมนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามทุกๆคนนะครับ